จะมาเบิรงออเดอร์นี้นำกันเนาะทุกคนเนาะเราจะมาเทรดประมาณจากเล็กักน่อยเราจะยุดเนาะมือนี้เป็นมือวันเสาร์เนาะตลาดบ่ค่อยงามเนาะโอเคเนาะขายบันหนึ่งเนาะตามขายบันหนึ่งซื้อมเนว่ามันจะลงมาได้เนาะภาว่าเราสังเกตเบิรงแทงเทียนตัวนี้เนาะมันลงมายังไม่ทันจับในทันทีอ่ามันเป็นแนวหับยูรุมนี้เนาะก็เลยทีจะขายต่อเนาะถ้าว่ามันลงมาต่ำแน่นอนมันจะมีโอกาสดีขึ้นเป็นเขียวเนาะเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี่สังเกตเนาะแทงตัวนี้เนาะมันลงมายังบ่าอดเทื่อเนาะก็เลยขายต่อเนาะหาเบิ่งว่ามันจะลงมาในบอเนาะเมื่อกี้มันลงมาต่ำแล้วเนาะตัวนี้แทงตัวนี้ลงมาต่ำอ่าทะลุลงมาแล้วเนาะถ้ามันลงมาทะลุมันจะทะลุมาหยาวเนาะหดพี่เนาะอ่าวินไปเนาะเดินทนมินเนาะเกมเบิ่งออเดร์ต่อไปเนาะเกมเบิ่งออเดร์ต่อไปเรนีแมนเขาจะแบ่งกำไรไปเนาะอาสี่สิบเจ็ดเหรียญเนาะเอาสี่สิบเจ็ดเหรียญไปเลย เขาจะฮักษาต้นขท้นไวเนาะเขาจะแบ่งเอากําไรไปเนาะเกยมเบิรงเนาะ้าวาตัวนี้มันลงมามันลงมาทะลุเส้นตัวนี้แม่เทาจะตามขายเนาะดูขึนเนาะหาถ้าบอทะลุแม่ตามซื้อเนาะดูขึนเนาะเขาเคยซื้อเลยหาตามซื้อขึ้นมาหนึ่งเนาะตามซื้อมาหนึ่งเซมันไวจะขึ้นได้เนาะหาสังเกตเบิรงเนาะจุดนี้ีนเอิ้นว่าทานของมันเป็นทานของแนวหับเนาะเดี๋ยวจะตีเส้นไปนี้ลงล จุดนี้จุดนี้เนี่ยเอิรนว่าเป็นแนวหัําเนาะเมื่อกี้มันลงมาบอทะลุจุดนี้แน่นอนมันจะดีดขึ้นได้เนาะอันนี้เอิรนว่าลักการแนวหับนแนวต้านเนาะแล้วก็แทงเขียนเบื่อวาจะวินบอลนอนติดตามบอเนาะหนึ่งวิโอเคได้อ่าวินไปเนาะือว่าได้กําไรจังเงบห้าสิบเหรียญเนาะตัวนี้ได้ร้อยสี่สิบสองเทว่ามีกําไรเนาะมีกําไร หาปั๊มเงินไปต้อเนาะไปต่ออีกประมาณหนึ่งไม้สองไม้เนาะไปสี่สิบสองเหรียญเนาะด้วยเนาะ,ะแบงกำไรไปโอเคซื้อ,อตามซื้อขึ้นเลยเพราะว่ามันทะลุเส้นตัวนี้ไป้วยหนึน่งเนาะเมื่อกี้เนาะถ้าว่ามันบ่ทะลุเส้นตัวนี้นี่มั่นใจเลยว่ามันจะลงมาเป็นแดงเนาะเ <c oughs> มื่อกี้นี่มันขึ้นไปทะลุเส้นตัวนี้ไปไมคขคาว่ามันทะลุแนวต้านขึ้นไป เสื้อมันไวจะขึ้นเป็นเขียวก็เลยตามซื้อออเดอร์นี้ออกบ่หลายเนาะ42เหรียญภาวะออเดอร์นี้บวิเวแมนเขาจะมีกําไร50เหรียญเนาะภาวะงบเขาเอามา50เหรียญขึ้นได้บ่โอ้บอ่สมรดขึ้นไปได้เนาะโอเคเนาะออเดอร์นี้ถือว่าพลาดไปเนาะแน่นอนการเทรดจะมีออเด,ดอร์ได้ออเดอร์เสียสิ่งสําคัญคือต้องบริหารเงินให้เป็นเนาะ เมื่อกี้ไปสี่สิบสองเหรียญเสียเนาะอะอาเดนี้ไปแปดสิบห้าเหรียญเลยอ่าแปดส้าเหรียญเลยเขาจะคุณเงินแบบมีเ่เนาะคุณสองเลยสำหรับการออกอเดิอนเนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญต้องมีงบประมาณเนาะจึงเข้ามาเทรดได้กำไรเฮเซลขายเลยอรณี้สาเหตุที่ตามขายเพราะว่าแท่งเทียนตัวนี้เนาะอ่ามันลงมาทะลุเส้นตัวนี้ไปน้อยหนึ่งเนาะเมื่อกี้เนาะ เอื้นว่าเส้นของแนวักมาลงมาทะลุปุ๊บแน่นอนมันจะมีโอกาสดีดลงมาเป็นแดงถ้าว่ามันลงมาพื้นต่ำปุ๊บมันจะมีโอกาสดีดขึ้นเป็นเขียวเนาะเมื่อกี้มันลงมาทะลุไปนิดนึงก็เลยออกอเดอร์ขายเนาะาติดตามเบอร,ร์นกันเบอร์ว่ามันจะเป็นไปตามทีเขาวาีคอบอลเนาะติดตามเบร์นำกันาจะลงมาในบอลเนาะโอเควินาได้กําไรเนาะถ้าว่าได้กาไรหลายสควนาะงบความเมีนอา ห้าสิบเหรียญเนาะห้าสิบเหรียญปันขึ้นได้ผลร้อยแปดสิบเหรียญแต่ว่าได้กำไรหลังจากที่ได้กำไรแล้วเขาจะถอนออกเนาะอาจจะถอนออกแต่ว่าได้กำไรเนะนาะทุกคนเนาะอันนี้แม่นเทคนิคของแทงเทียนแล้วก็ในแฮมเนลตันแต่ว่าได้ผลเนาะอีกอันดืนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอีกอันดืหนึ่ง,นะนนไ,งไปห้าสิบเหรียญเนาะซื้อ ามซื้อมันหนึ่งเนาะตามซื้อขึ้น,นมันหนึ่งเซมันเป็นวัดเป็นไรเนาะขึ้นได้แน่นอนเน่อนอนอขึ้นได้เพราะว่าแห้งซื้อมาหลายเนาะื่อกี่เนาะสามบอมเนาะบนนี้บนหนึ่งบันนี้บนหนึ่งแล้วก็บนนี้บันหนึง่งมันขึ้นไปทะลุจุดนี้เพ๊่มมันขึ้นไปเป็นเขียวเลยเนาะโอเคได้กำไรเนาะแล้วก็นอนได้กำไร จ้างงบห้าสิบเหรียญได้สองร้อยปันนะเธอพอมีกำไรหลายสิบคนเะนาะเขาจะได้เอาไว้ซัมนี่เนาะ